ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมาขาย build ของ Sevagoth สาย Nuke Skill กับ build ที่มีชื่อว่าระเบิดเงา จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการ subsume เอา Skill Knowledge เข้าไปแทนที่ Skill 4 เพื่อเอาไว้ใช้ buff เสริม damage viral ให้กับอาวุธ แล้วก็ทำให้เรา gen ค่า Energy ได้ไวขึ้น ส่วน Archon Shard ลุงแมวใส่เป็น Shard Cast Speed 1 ก้อน กับ Shard Armor อีก 4 ก้อนนะครับ ตัวของเรามันจะได้ถึกๆ แล้วก็ไล่ skill ไวๆ ส่วน build ของ Sevagoth เนี่ย ก็จะเน้นไปที่ค่า Range Strength แล้วก็ Duration เพื่อทำให้ skill มันแรงๆ ระยะกว้าง แล้วก็อยู่นานๆ Mod Prime Flow กับ Equilibrium เอามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องค่า Energy Mod Prime Sure Footed เอาไว้กันล้ม Mod Aura Brief Respite เอาไว้สร้าง Shield Gating จากการใช้งาน skill ต่างๆ ส่วนอีก 2 ใบที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็น Mod Augment เสริม skill 1 กับ skill 2 นะครับ โดย mod ใบแรก Shadow Haste จะช่วยเพิ่มค่า Critical Chance ใส่ศัตรูที่โดน debuff จาก skill 1 และทำให้เกิดร่างเงาใหม่ขึ้นมา จากการฆ่าศัตรูที่ติดสถานะ debuff ดังกล่าว โดยจะสามารถมีร่างเงาได้พร้อมกันสูงสุด 3 ตัว Mod ใบที่ 2 Dark Propagation จะทำให้เมื่อศัตรูที่กำลังติด debuff จาก skill Soul ตายลง debuff ดังกล่าว ก็จะถูกกระจายออกไปใส่ศัตรูที่อยู่ภายในรัศมีรอบๆ ด้วยระยะเวลาที่ยังคงเหลืออยู่ ส่วน Arcane ก็ Blessing เอามาช่วยเพิ่มความอึดกับ More Augmented เพื่อเพิ่มค่า Strength ต่อมาก็คือ Sevagoth Shadow หรือว่าร่างเงาของ Sevagoth สำหรับในส่วนนี้เนี่ยลุงแมวจะใส่แต่ mod ที่เน้นไปที่ความถึกอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้งานมันจริงๆเนี่ยก็แค่ตอนที่ร่างหลักของ Sevagoth มันตายแล้วเท่านั้น ซึ่งหน้าที่ของมันเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ชนศัตรูให้ได้ครบ 5 ตัวก่อนที่จะหมดเวลา เพื่อที่จะชุบชีวิตร่างหลักของเราขึ้นมาแค่นั้นเลยครับ ซึ่ง build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆ ก็จะเน้นไปที่ mod เพิ่มค่าพลังชีวิตกับ armor เพื่อให้มันสามารถยืน tank damage ได้แบบชิลๆ แล้วก็มี mod Prime Flow Hunter Adrenaline กับ Quick Thinking เอาไว้เป็นเลือดก๊อก 2 ด้วย mod Adaptation เพื่อเสริมความถึกให้มากยิ่งขึ้น mod Prime Sure Footed เอาไว้กันล้ม กับป้องกันอาการชะงัก เวลาที่ mod Quick Thinking มันทำงาน mod Rolling Guard เอาไว้ save ตัวเองในจังหวะฉุกเฉิน ส่วน Aura Steel Charge นั่นลุงแมวใส่เพราะว่ามันได้ค่า Capacity เพิ่มขึ้นเยอะสุดแค่นั้นเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้เนี่ย จะเปลี่ยนไปใส่เป็น mod Aura ใบอื่นแทนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ส่วน Arcane ก็ Blessing เอาไว้เพิ่ม Max HP กับ Arcane Grace เอาไว้ช่วย regen เลือด ส่วนอาวุธที่จะต้องเอามาใช้คู่กับ Sevagoth ใน build นี้เนี่ย ลุงแมวบังคับว่าจะต้องเป็นปืน Epitaph Prime อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอามันมาใช้แปะสถานะ viral ใส่ศัตรูเป็นวงกว้างให้ได้ไวที่สุด เพื่อทำให้ศัตรูเนี่ยมันโดน combo skill ชุดเดียวตาย ซึ่ง build ที่ลุงแมวใช้อยู่ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆ ก็จะเป็น mod เพิ่มค่า Multi Shot Fire Rate Status Chance แล้วก็ระยะของแรงระเบิด ส่วนธาตุลุงแมวผสมออกมาเป็น viral กับไฟฟ้านะครับ เอาไว้ช่วย amp damage เข้าเลือด กับทำให้ติดผลของ Arcane ปืน Conjunction Voltage เราจะได้มีค่า Multi Shot เพิ่มขึ้นมาอีก 20% ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่อย่าลืมติด mod Synth Deconstruct เข้าไปใน build ด้วยก็พอ ศัตรูมันจะได้มีโอกาส drop ก้อน Health Orb มาให้เราเก็บเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวเลือกใช้เป็น Diriga ที่มีการจัด mod เอาไว้ตามนี้เลยครับ 3 2 1 ส่วนอาวุธปืน Sentinel ลุงแมวเลือกใช้เป็น Verglas Prime ที่มีการจัด mod เอาไว้ตามนี้เลยครับ 3 2 1 สำหรับวิธีการเล่น Sevagoth ใน build นี้เนี่ย ก็จะเริ่มจากการ buff ตัวเองด้วย skill Knowledge เพื่อเสริม damage viral ให้กับอาวุธ แล้วก็ทำให้เรา gen ค่า Energy ได้ไวขึ้น ตามด้วยการเปิดใช้งาน skill 3 Gloom เพื่อ slow ศัตรูที่อยู่รอบๆ และดูดเลือดจากความเสียหายที่เราทำได้ จากนั้นก็จะเป็นการทำ combo ร่วมกันระหว่าง skill 1กับ skill 2ครับ โดยจะเริ่มจากการใช้งาน skill 2 Soul เพื่อแปะ debuff ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆ และใช้ปืน Epitaph Prime ยิงใส่ศัตรูเหล่านั้นตามไปอีกประมาณ 2-3 ที เพื่อแปะสถานะ viral ให้ได้มากที่สุด ปิดท้ายกันด้วย skill 1 Reap เพื่อเป็นการจุดชนวนให้ระเบิดมันทำงาน แล้วหลังจากนั้นก็บลูมกลายเป็นโกโก้ครันช์เนี่ยทำอยู่แค่นี้ครับ วนไปเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ต้องกด skill 2 ก่อนทุกครั้งก็ได้นะ เพราะว่าเรามี mod Augment มาช่วยกระจาย debuff ของ skill 2 ให้อยู่แล้ว ส่วนภารกิจที่เหมาะกับ Sevagoth ใน build นี้เนี่ย ก็จะเป็นภารกิจที่เน้นไปที่การฆ่าศัตรูเป็นหลัก อย่างเช่น Survival Defense หรือว่า Sanctuary Onslaught อะไรประมาณนี้นะครับ และก่อนที่จะไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยนะครับ รอบนี้ลุงแมวขอสัก 123 ไลค์ก็แล้วกัน เพื่อเป็นค่าครู โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวไปละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน bye
The longer you fight, the more successful we will be.